มาถึงเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ การโยกย้ายในครั้งนี้เนี่ยสำหรับเดือนนี้เนี่ยนะครับ ก็มีดวงดาวโยกย้ายอยู่เนี่ยนะครับ สามสี่ รอบอยู่เหมือนกัน ก็เยอะอยู่นะครับ เดือนที่แล้วเนี่ยย้ายหกรอบ เดือนนี้ย้าย สามสี่ รอบ แต่มีดาวซ้ำก็เลยทำให้เพิ่มไปอีกนะครับ เริ่มด้วยเนี่ยดาวพระศุกร์โคจรเป็นประอ่อนกำลังตั้งแต่วันที่สองมิถุนาเวลา ศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งห้า หรือเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับ ของวันที่สองมิถุนาหลังจากนั้นเนี่ยตามมาต่อด้วยดาวพระพุธโคจรเป็นเกษตรที่ราศีมิถุนนะครับ วันที่สามมิถุนาเวลา ศูนย์ศูนย์จุดสามห้า หรือ เที่ยงคืน สามสิบห้า นาที และหลังจากนั้นนะครับตามมาด้วยดาวอังคารโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เท่ากับดาวอังคารเข้าสู่เรือนอาทิตย์อันเป็นคู่ศัตรูต่อกัน วันที่หกเดือนหกนะครับไม่ใช่เซลล์โปรโมชั่นนะแต่จำได้ง่ายว่าหกเดือนหกนี่เวลาตีห้าสี่สิบหกช่วงนี้ย้ายแต่กลางค่ำกลางคืนทั้งนั้นนะครับ แต่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็ดาวยังยศอยู่เหมือนกันนะดาวอังคารอย่าได้มองข้ามนะครับแล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือดาว อาทิตย์ก็โคจรกลางเดือนนะครับสิบห้ามิถุนาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับในตำราเขาก็บอกว่าอุจจวิราชหรือราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองโอเครอบนี้ถือว่าดีมีดาวร่วมกับดาวพฤหัสบดีด้วยโอเคและสุดท้ายคือดาวพระพุธ วันที่ยี่สิบสามมิถุนาเวลาตีหนึ่งนาฬิกาห้านาที ดาวพระพุธจะเข้าสู่ราศีกรกฎอีกครั้งเท่ากับว่าดาวพระพุธย้ายสองรอบนะครับ ดาวพระศุกร์อีกหนึ่งดาวอาทิตย์อีกหนึ่งดาวอังคารอีกหนึ่งเป็นห้าครั้งนะครับแต่จริงๆแล้วย้ายสี่ดวงแต่ดาวพุธย้ายสองรอบนะครับเลยเป็นห้ารอบ อันนี้ก็คือตัวของ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเดือนมิถุนายน มีทั้งอ่อนกำลังมีทั้งได้กำลังมีทั้งได้มิตรนะครับหรือว่าอังคารอยู่ในเรือนศัตรูแน่นอนดีร้ายประการใดสิบสองลัคนาราศีสามารถติดตามรับชมกันได้ภายในคลิป เลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกผมว่าในเดือนนี้เนี่ยนะครับชาวพิจิกอาจจะต้องอดทนต่อสู้สักหน่อยหนึ่งมันมีเรื่องราวต่างๆโอกาสงานที่เคยทำถูกปรับเปลี่ยนรูปแบบงาน นะครับอาจจะไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่หรือว่างานที่เคยทำอาจจะถูกโยกย้ายนะครับโยกย้ายหน่วยงานโยกย้ายไปต่างจังหวัดโยกย้ายไปพื้นที่อื่นอาจจะเกิดการปรับเปลี่ยนในโครงสร้างการทำงานสักหน่อยหนึ่ง ทำให้ในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของเงินเงินทองทองอาจจะต้องเกิดนะครับการจ่ายมากขึ้นเพราะถูกปรับเปลี่ยนโยกย้ายเนี่ยต้องไปหาที่เช่าหาที่ใหม่มีที่พักนู่นนี่นั่นอาจจะมีเรื่องราวใช้จ่ายเยอะขึ้นสักหน่อยหนึ่งในช่วงเวลานี้นะครับก็พยายามวางแผนให้ดีๆ มีโอกาสเรื่องของงานก็เกิดการปรับเปลี่ยนสักหน่อยหนึ่ง และแต่ในเรื่องของความรักเนี่ยในเรื่องของความรักผมว่ายังพอเป็นจังหวะจับโคนที่พอเจรจาตาอวยพูดคุยกันได้เพราะดาวพระพุธอยู่ในมุมทิศทางที่ดีโคจรเป็นเกษตรการพูดการจายังพอเกิดเหตุเจรจารู้เรื่องได้ นะครับเพราะดาวอาทิตย์พฤหัสเจอกันเนี่ยในมุมกว้างเนี่ยนั่นแปลว่า มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ชื่อมาถูกเตะย้ายออกไปนอกหน่วยงานไม่ถนัดกลับให้เราทำยังพอพูดจาเจรจากับหัวหน้ากับ ซี อี โอ กับกับ Vice President กับผู้หลักผู้ใหญ่ยังพอพูดจาพูดคุยกันได้ยังมีการให้ความช่วยเหลือยังพอปรับปรุงแก้ไขได้อย่าไปมองนะในเดือนนี้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาคงเห็นเองไม่ได้ในเดือนนี้เนี่ยต้องพูดต้องคุยต้องเจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่สักหน่อยนึงนะครับไปตาอวดไปพบหน้าให้สักนิดนึงให้ท่านได้เห็นหน้าค่าตาเราสักหน่อยนึงนะครับพยายามแสดงออกสักนิดนึงอันนี้จะเป็นการแก้ดวงชะตาของคุณแต่ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยผมว่าในเดือนนี้ไม่น่าจะมีป่วยใจเสียมากกว่า นะครับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยป่วยกายผมว่าไม่น่ามีนะในเดือนนี้นะ เรื่องของบ้านมีแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับเพราะตำแหน่งแห่งหนเนี่ยการโยกย้ายเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าโหไปอยู่ที่แล้วที่มันไม่ดีหรือโดนกลั่นแกล้ง แล้วที่พักกบที่นอนที่อยู่อาศัยไม่มีมันอยู่ในมุมที่ดีเพราะตำแหน่งเรื่องของที่อยู่อาศัยเนี่ยมันอยู่ในมุมทิศทางที่ดี เว้นแต่ว่าอีกเกณฑ์หนึ่งเนี่ยที่มันจะแก้ไปเลยก็คือในช่วงเดือนนี้เนี่ยคุณมีการปรับปรุงต่อเติมบ้านหรือตัวของคุณเองเนี่ยได้มีการซื้อบ้านใหม่ย้ายที่อยู่ใหม่ไอ้อย่างเงี้ยเกณฑ์ที่มันไม่ดีฟังตอนต้นหายเลยกากบาททิ้งเลยถือว่าพลิกเลยเขาเรียกว่าเป็นการ แก้ดวงชะตานะครับให้มันถูกหลักกับโหราศาสตร์แต่ไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนไหว้พระ ทำพิธีกรรมใดๆเดี๋ยวคุณจะโดนหลอกเอานะครับเพียงทำเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วอันนี้ผมพูดตามตรงเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวของบทสรุปชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไป
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ